อืม
โอ้
เด็ดๆดูพริก
อื้อหือ
ไม่ห่วงอะไรทั้งนั้น
สี ทำไมตะกร้าหนึ่งนี่กี่บาทเนี่ยถ้าเกิดยำออกมาแล้วเนี่ย
ห้าสิบบาท
ฮะ
ฮะห้าสิบบาทเลยเหรอ
ห้าสิบบาท
โอ้โห
ให้เป็นกระสอบอย่างนั้นนะห้าสิบ
ใช่แล้ว
ดูสีสันน่ากินนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็คือต้มน้ำลวกเครื่องก่อนเครื่องยำนะ
ใช่ ใช่
นี่แม่ค้ามียำอะไรบ้าง
มีหลายยำเลยค่ะยำวุ้นเส้นยำเส้นแก้วยำมาม่ายำรวมยำเท้าไก่ยำ
ยำกินไก่
เอ่อยำตีนไก่ยำตีนไก่
เออ
เอาเยอะ
แล้วก็ยำหลากหลายอะพี่ยำปูม้ายำหอยนางรม
สั่งมาเหอะใช่ไหมลูกค้าสั่งมาเหอะ
ใช่สั่งมาเถอะมีป้ายหน้าร้านเลยใช
นี่มีไฟหน้าร้านด้วยเห็นไหม
่
ขอให้แค่สั่งเนาะ
ใช่ขอให้แค่สั่งอยากได้เลยแต่ฉันกุ้งสดๆเลย
กุ้งก็ใสๆเลยนะกุ้งใสๆเลย อ้าวมีปูด้วยเหรอตายขนาดนี้เลยเนี่ย่
ใช
อ้าวยังไม่หยุดอีกเหรอ
อ้าวยังยังยังไม่หยุดอีกเหรอ
ยังยัง
ตะกร้อไม่พอเหรอ
เอา ตะกร้าไม่พอ
โอ้
นี่นี่เดี๋ยวให้แม่ค้าหยิบให้ดูหน่อยว่าตะกร้าหนึ่งขนาดไหน
ฮะ
ใช่
นี่ไงเส้นแก้ว
ชามหนึ่งขนาดไหน
อ๋อ
อืมอืมนี่เส้นแก้วใส่ละนี่ลวกไปโอ้โห
แค่เนี้ยเหรอคะ
ค่ะ เพราะว่าเส้นแก้วอ่ะ มันต้องลวกนิดเดียว
อ
ทำ
เดี๋ยวมันื
ม
ไวมาก
จะไม่กรอบใช่เดี๋ยวมันจะหายหายกรอบ
อืม อันนี้เล่นเส้นหมี่
อันนี้วุ้นเส้น
วุ้นเส้น อ๋อ
ใช่วุ้นเส้น
ยำเส้นหมี่
ยำเส้นหมี่
เมนูใหม่
เมนูไหวยวนตั้งเองเลย
เออ
แม่ค้ายกโชว์สองตะกร้าให้ดูหน่อยได้ไหม
ยวนตั้ง ได้
อ่ะยกโชว์ก่อนนี้ว่าโอ้โหทำไมทำไมตะกร้าหนึ่งนี่กี่บาทเนี่ยถ้าเกิดยำออกมาแล้วเนี่ย
ห้าสิบบาท
ฮะ
ฮะห้าสิบบาทเลยเหรอ
ห้าสิบบาท
โอ้โห
ให้เป็นกระสอบอย่างนั้นนะห้าสิบ
ใช่แล้ว
แม่ค้ามีกำไรนะ
ค่ะมีกำไร
มีกำไรนะ โอเค
อ๋อ
มีกำไรแน่นอน
เรามาดูก็ทำกันอ่ะ
อืม
นี่ อันหงาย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 ไอ้ที่ยำให้เห็นด้วยนะ
อ่า
เออเออ
ปรุงอะไรไปบ้างเนี่ย เออดิเดี๋ยวลูกค้าอยากเห็น
สูตรลับ
อืม
รับ รับจากร้านเรา
สูตรลับที่วันนี้จะไม่รับแล้วเนาะ
ใครไม่เอามะเขือเทศ
นี่เอามะเขือเทศก็สั่งได้
ใช่ ไม่เอาอะไรหรอก
โอ้ใช้มะนาวสดด้วยเหรอ
มะนาวบีบไว้สด
ใช่ค่ะมะนาวสดหมดเลยใช
โอ้โห ห้าสิบบาทให้มะนาวสด
่ ช่วงมะนาวแพงสู้ตายสู้สู้ สู้ตายสู้สู้
เออ
ๆเออ อันนี้คือเรียบร้อยเตรียมลงยำ
เรียบร้อยค่ะใช่เรียบร้อยเดี๋ยวพี่อ้วนดู
โห
อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่อ้วนจะดูนี่แม่ค้าอื้อหือ้
โอ
แม่ค้าคนไปด้วยเต้นไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
สูตรเด็ด
เออ
สูตรเด็ด
อืม
มาอร่อยตรงเนี้ยแหละเนาะ
ใช่
น่าทานมากสุดยอดเลยอะ
เออ
ห้าสิบบาทน่าอร่อยเวอร์เวอร์
ดูนะห้าสิบบาทนะคุณผู้ชมดูนะ
โห
ดูนะคุณผู้ชมดูนะห้าสิบบาท อื้อหือ
ขายเหมือนแจกฟรี
ดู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 
ในกุ้งตัวใหญ่ๆด
โอ้โห โอ้
ห้าสิบูบาทจริงอ่ะ
มันมันเลยมันเลยชามแล้วนะ
ใช่ ห้าสิบบาท
มันเลยชามแล้วนะอื้อหือ
ใช่ ลูกค้าถึงติดมาก
โอ้โห
อ่
รบกวนรบ
เพราะอยาก
า
กวนเอาวางบนนี้หน่อยได้ไหม
ประเด็นนี้
จะได้เห็นชัดๆนะ
ได้
นี่อ่ะเดี๋ยวลูกค้าได้กิน โอ้โห นี่ดู เยอะมากอะเยอะมากปูดๆเลย อ่ะ โอเค มาต่อกันตอนชิม
นี่ยำเจ๊อะไรนะ
เอา
เจ๊พิมพ์ เจ๊พิมพ์เออหน้ามอ
ยำเจ๊พิมพ์หน้ามอราชภัฏ
ราชพัฒ
ราชภัฏ
แปดริ้ว เออ ของเยอะๆ จุกๆ ก็นี่เลยนี่ครับ นี่ นี่อ่ะให้ดูกันจะๆเลย
ค่ะมะนาว
แม่ค้าก็กำลังทำให้ลูกค้าอยู่นี่นี่ลูกค้ายืนรอนี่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 อ่า
ยำยืนกินยำยืนกิน
เอ้ย กินที่บ้านก็ได้แหม
ไม่ได้อดใจไม่ไหวดูดูดูกุ้งดูดิ
มาอ่ะดูดู กุ้งตัวเบ้อเร่อนะ
เออ
แม่ค้าเนี่ยห้าสิบบาทอะให้ขนาดเนี้ยคุณผู้ชมดูดิ
หน้าที่ว่าใหญ่นะ ดูด้วย ดูด้วยดิเต็มเลยอ่ะ
อืม
ดูดิอายะเลยอ่ะ
ใช่ ใช่
มา
ให้เยอะมาก นะ โอ้โห สาวๆที่อยู่หอพักแถวนี้นะโหนักเรียนนักศึกษาเนาะ
อืม อืม
ถูกใจจริง ๆ เลยอ่ะ อื้อหือ
อืม
ถูกใจไหม
ทุกวันวันคุณเยอะ
เยอะไหมพี่ เยอะไหม
เออ
เยอะนะ โอเคโห
พี่กินยำร้านนี้ทุกวัน
พี่กินประจำปะ
ว้าวโอ้ยลูกค้าลูกค้า
โอเคนี่ลูกค้าประจำนะนี่นี่นี่เออ โอเค อ่ะจะชิมต่อ
กินต่อไม่รอแล้วนะ
อ่ะ น้ำไง
ไม่เอาผักบุ้ง
เปรี้ยวหวานจริง
หืมสุดยอดเลย
ๆแล้วน้ำยำอ่ะยำอ่ะเราสั่งเขาได้เนอะว่าชอบรสไหนเพราะเขายำสดๆ
อือหือถูกใจไหม
อืม
เออ โอเคนะ
มาเถอะเออ
ฝากฝากแม่ค้าให้ปิดคลิป อีกทีอ่ะแม่ค้าฝากร้านอีกที
เอ่อร้านเจ๊พิมพ์หน้ามอราชภัฏค่ะ
อ่า
ค่ะสาวจังซาวแปดริ้ว
สนใจก็มาจัดได้เลยนะ
มาแวะได้เลย
ของจุกๆ รออยู่นะ
ใช่ ไม่มีวันหมดเลยค่ะ
โอเค
เออ
ร้านเรา
ครับผม
เติมไม่อั้น
หมดก็เติม ใช
คร่ับ
ของเรา